นี่มันขึ้นอยู่นี่พี่ถ่ายนี่
สวัสดี
สวัสดีครับ
น้องชายตีมาเช้านะครับผมฟุกเบลเลอร์ไปเลยนะครับน้องชายผมนะ นี่ครับผม ใหญ่นะครับอันนี้ได้เชอไอชายกลางอย่างเดียวนะครับผม หมอนี่ไม่ค่อยถ่ายคลิปออกมานะบอกให้ถ่ายคลิปมาให้ผมด้วยนะครับพอดีเอาน้ำผึ้งมานะครับผม วันนี้แวะมาให้นะครับผม ก็ขายมีผมกับน้องเนี่ยนะฮะบางทีผมขาด ก็ต้องเรียกของน้องนะครับผมแต่ท่านใดถ้าสนใจก็บอกนะครับผมอันนี้เป็นดอกไม้ใหญ่นะครับ น้ำผึ้งนะฮะ ไปเอามีดมาให้หน่อย น้ำเหนียวครับผม เดี๋ยวผมจะคั้นเลยนะครับวันนี้นะฮะเป็นก้อนไม่ปิดตานะครับคือผึ้งมันแก่ ดูนะครับสภาพรังของมันนะฮะ
นี่ช้อนนี่พี่
เป็นดอกไม้ใหญ่ครับผมนี่นะฮะน้ำอยู่ในนี้เราต้องบีบกันนะครับ เหนียวครับผมนะฮะ โอ้แก่จัดเลยแป๊ะเนี่ย แสดงว่า ในป่านั้นเกสรดี ไปครับเดี๋ยวคั้นกันนะครับมันอยู่ตามรังเนี่ยนะคือ เขาเรียกหยอดตามรังเลยนะครับถ้าน้องๆตีผึ้งก็คงจะรู้นะ นี่ครับผมน้ำผึ้งนะฮะ หลายก้อนมากนะครับผมน้ำโอ้โหแสดงว่าใหญ่ใหญ่จัดนะฮะ เสียดายตรงที่ไม่มีคลิปนะครับผม ให้กล้องไปใช้คราวก่อนก็เอาผมไปหายครับผมเนี่ยนะครับที่ผมบอกกล้องหาย ไอตัวนั้นตูมไกลมากครับผมพวกลักงัดรถนะน้องชายนี่แหละครับ ไม่ใช่ผมทำหายเองนะครับ พ่อแกงไก่เอ็นไก่อย่างอร่อยเลย กินข้าวเลย
มีถุงใหม่ไหมพี่ยา
แม่หลังขนาดไหนเนี่ย
โอ้ใหญ่พี่
ยาวเป็นมอไซค์เลยน่าจะเรียกไปถ่ายสักหน่อยนึงหากินไส้ เวลาคั้นน้ำผึ้งต้องใส่ถุงมือนะครับผม เดี๋ยวจะให้น้องชายเนี่ยคั้นครับผม แต่ต้องใส่ถุงมือนะ เอาครับผม ให้น้องชายคั้นนะฮะ หลังมันแข็งครับมันแก่มันแข็งนะครับต้องข้อแข็งๆค่อยๆบีบฉีกทีละ มาดูกันนะครับผมว่าได้กี่ขวดนะฮะ อยู่นานจัดครับผม น้องชายบอกเป็นมอไซค์เลยนะ ไม่ชัวร์เรานะครับผม เจอซุ่มเงียบฮะ ในป่านั้นมีเขต ไอเป็นเขตป่าดอกไอ เป็นต้นไม้ดอกไม้ใหญ่นะครับเป็นช่อๆขาวๆนะช่วงนี้สังเกตน้องๆสังเกตว่ามันออกช่อนะครับผม น้ำจะหอมนะ ยังอยู่ครับผม ใจเย็นๆใจเย็นๆ จับไปก่อน สรุปได้6 ขวดครับผม เนี่ยนะฮะ เป็นน้ำดอกไม้ใหญ่นะครับผมอย่างดีเลยนะครับ ผมหาไม่ทันต้องน้องด้วยนะครับผม ไว้ใจได้ครับผม 100% นะไม่ต้องกลัวนะครับผม
นี่อีกทีนี้ไว้พี่
750 ซีซีนะขวดนี้นะครับผมเป็นขวดสะอาดนะครับผม
มีวัดเล่าอีกว่าแก
ต้อง ซื้อมาถ่ายน้ำออกให้แห้งนะครับผมแล้วก็ตวงน้ำผึ้งลงไปนะครับ
เดี๋ยวแล้วกดเลยแก
ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปครับผม สวัสดีครับ
ฟ้ามาหมดมีไหม